สวัสดีค่ะวัฒนธรรมไทยและประวัติศาสตร์ถือเป็นสิ่งที่เชืดอชูคุณค่าความเป็นไทยมาอย่างยาวนานค่ะรายการความหวังสร้างกำลังใจวันนี้เราจะไปติดตามโครงการตอบสูงที่พิพิธภัณฑ์เจ้าปียาบดินเดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสถานที่ในการเก็บรวบรวมศิลปะ,ปะวัฒนธรรมไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อให้นักเรียนและประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาหาความรู้ค่ะ โราได้มีการออกแบบและตกแต่งเรือนไทยไม้สักทองจำนวนสามหลังด้วยกันค่ะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งขึ้นด้วยจุดประสงค์สองประการ 1. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนพรรษา50าสิพรรษาและในปีนั้นเป็นปีที่โรงเรียนบนดินครบรอบ25ปีหลังที่1คือเรือนเจ้าพญา อันประกอบด้วยข้าวของเครื่องใช้และสัตว์ราวุธของเจ้าพญาเรือนที่สองชื่อเรือนศิลปะนิพั์อันเป็นเรือนเกี่ยวกับเรื่องราวในสมัยรัชกาลที่3และเรือนที่3เรือนรัชดาบดินเป็นเรื่องราวของภายในโรงเรียนบดินเดชาผมรู้สึกภาคภูมิใจที่มีพิพิธภนนัณฑ์นี้เพราะว่าผมสามารถรู้ได้ว่าประวัติของท่านเจ้าพญาบดินเดชาเป็นอย่างไรบ้าง มงว่านักเรียนบดินเดชาทุกคนนะจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจแบบผมที่ได้มีพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับความรู้และคุณค่าความเป็นไทยเราควรสื่อสารต่อไปให้กับลูกหลานของเราค่ะเพราะทุกความหวังเราสามารถสร้างกำลับบงใจให้ได้ด้วยการดิดยื่นโอกาสให้กับพวกเขาต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทยแล้วกลับมาติดตามชมรายการได้ให,หม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะสนับสนุนโดย สำนักง,งานสลาดกินแบ่งรัฐบาลความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย